เห็นแล้ว ทุกคนแม่ใช้ให้มาเอาใบยอ มาเจอลูกนี้ นี่มะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่แบบเนี้ยสดๆกินสุกๆกินได้ค่ะ ทาปากได้ด้วยนะ ดูสวนดีกว่าทุกคนนี่ใบยองามๆเลย บ้านเราอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ แม่อะแบบว่ากลัวขี้นกเยอะนะ ก็เลยแบบไม่เอา เดี๋ยวเราจะย้ายต้นยอออกมาข้างนอกนะคะ
วันนี้เรามาเก็บลูกยอใบยอที่บ้านป้านะคะทุกคน
ลูกยอเนี่ย สมัย เขาเรียกอะไรความเชื่อเนาะก็คนนิยมปอปั้น ยกยอปอปั้นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นพืชมงคลนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านดี อันนี้ป้าถือว่าปลูกดีนะ ถูกจุดละอยู่หน้าบ้านเขาเลยค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ดีคนสรรเสริญเยินยอป้า แต่ก็ไม่ถึงกับบ้ายอนะคะ <laughs> โอเคเลยอะกำลังงามใบกำลังแบบดีๆฮะ ไม่ยอ เอาลูกไปด้วย ไว้หลุดทุกคนไว้ป้าจะดุไหมป้าแอบดูหรือเปล่า หลุดอันนี้ไปแกงอย่างแม่บรู้อ่ะ
แต่เราว่าป้าเริ่มเห็นนะคะทุกคนว่ามันหลุดน่ะ
แกงปลามั้งอันนี้มันแห้งมันเหลืองแล้วมันก็เลยเปื่อยลงเลย
ว้ายทุกคนป้าเห็นค่ะว่ามันหลุดนะ
ที่ไหนได้เราทำหลุดนะคะ <laughs> หลุดไปหนึ่งมันเหลืองเน่าอะค่ะทุกคนมันหลุดไปเองไม่ได้ตั้งใจหูมะนาวดกโคตรดกมะนาวแป้นป้าหูทุกคน <laughs> ดกมากใส่ปุ๋ยอย่างเนี่ยป้าป๊าดดกนาว
ปุ๋ยคนเขานี่แหละใส่เขาเนี่ย
เหรอปุ๋ยอู้ทุกคนมะนาวโคตรมะนาวอ่ะจริงๆทุกคนแล้วต้นสูงใหญ่ไม่ใช่อะไรดกมากดูนะคนดูไม่ใช่เป็นพันๆลูกนู่นเลยทุกคนดูค่ะทั้งนั้นเด้อเนี่ยสุดยอดช่วงฝนมาแล้วเขาก็ได้ปุ๋ยที่หว่านข้าวนะคะทุกคนเนี่ยเอามาใส่บ้านป้าอู้เยอะกว่าบ้านเราอีกอ่ะมะนาวอ่ะมะนาวบ้านเราไม่ได้ครึ่งเลยนะนี่เสร็จเรียบร้อยได้ใบยอฝากแม่แล้วค่ะไปค่ะกลับบ้านกันดูสวนป้าดีจังสวนป้าน่าปลูกผักมากกว้างขวางปลูกทุกอย่างที่กินได้สวนป้าดีจริงๆโอ้ดีจังเลยค่ะกำลังติดลูกเลยอ๋อ